ลาวไทยสบายดีพี่น้องเมื่อสุขูสุโคนมาพบกับสามารถเสแนแอกแล้วในระยะที่ผ่านมานากก็คือว่ามีรถไฟลาวไทยแล้วก็รถไฟลาวจีนเนาะที่ในปัจจุบันนี้ก็เปิดใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยเนาะรถไฟลาวจีนเนาะส่วนรถไฟลาวไทยนั้นยังบทันมีการเปิดใช้บริการเท่เอนะอทุกคนเนาะก็คือว่าระยะหลังๆที่ผ่านมานาะเมื่อลาวมีรถไฟเนาะที่เข้ามาในสปลาวเ็าืรว่าเป็นรถไฟลาวจีนนั่นแหละนะ แล้วก็จะมีห้างค่าเนาะที่เป็นค่าปีกในไทยเนาะที่เพิ่นมาบุกตลาดเหลาย่างเต็มตัวเลยเนาะทุกคนเนาะในระยะน,นี้ก็คือว่าห้างที่อ่าเจ้าของมินิบิ๊กซีเนาะมินิบิ๊กซีก็ถือว่าเป็นค่าปีกอยู่ในไทยที่มาบุกตลาดลาวที่ถือว่าเปิดสาขาย่างหลวงหลายเลยเนาะทุกคนเนาะในปัจจุบันนี้เพราะว่าจะเป็นมินิบิ๊กซีหรือว่าซีพีเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะจะเป็น คราบปีกอยู่ในไทยที่เป็นบิ๊กๆใหญ่ๆอย่างเพื่อนกะมาเนอะทุกคนเนาะที่มาขยายตลาดอยู่ที่สซปล,ลาวเฮาว่ามินิบิ๊กซีเนาะถือว่ามีทั่วนครหลวงเวียงจันทน์ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะที่อาบมาตราไทยนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของห้างที่ตั้งอยู่มินิบิ๊กซีเนาะตัวนี้จะเป็นอยู่ดอนหนูนนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่แต่ละจุดแต่ละจุดนั้นถือว่ามีมินิบิ๊กซีถือว่าทั่วนครหลวงเลย ถ้าใครมาเห็นเนาะ็ถือว่าเป็นค้าปีกไทยเนาะที่มา,าขยายตัวอยู่ในโซนลาวหรือว่าอยู่ในนครหลวงจันแห่งนี้ก็ถือว่ามีหลายโอสมควรหลายหลีเนาะหรือว่าเพิ่นเบิ่งเห็นว,ว่าประเทศลาวเฮาถือว่ามีความต้องการในด้านค้าปีกอันนี้หลายนะแล้วก็สินค้าแม่นหลักๆก็จะเป็นนําเข้ามาในไทยโดยโกงนะทุกคนเนาะก็คือแบบเป็นของไทยแล้กการยังมาตั้งเสริมสาขาอยู่ในลาวอีกนะทุกคน คือว่าจะมีะมินิบิกซีแล้วก็มีหลายเจ้าเนาะก็จะเป็นแบบ CP กัมานะทุกคน CP แล้วก็เซเว่นเอเลเวนก็เริ่มขยับตัวเข้ามาอีกแล้วเนาะหรือว่าคาบดีอยู่ในไทยกับเ,เจ้าของไทยเนาะออที่มาบุกตลาดเราหรือว่าหลายพอสมควรในขณะน,นี้นั่นเองนะในตอนเมื่อมีรถไฟลาวจีนมากรคือว่าเพื่อนผู้บริหารอี่ยังเพื่อนกันมีการเบิงมองเห็นในแง่ลลายแง่เนาะที่จะเข้ามา เสริมสร้างธุรกิจหรือว่าเสริมสาขาให้มันหลายขึ้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นภายในมินิพิกซี่เนาะเพื่อน็จะขายเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะอันนี้แม่นเฮาได้มาทายให้ทุกคนได้เบิง่งได้เห็นนํากันว่าเป็นแนวใดนั่นเองเนะาะลักๆก็จะเป็นสินค้าที่นําเข้ามาในไทยเนาะหรือว่าเป็นของไทยนั่นแหละเนาะกถือว่ว่า้านก็เป็นของไทยเด้จะเป็นแบบมินิพิกซี่ยุ่นแล้วแต่ จาของนั้นจะเป็นของคนไทยนะถือว่ามีหลายสาขาพอสมควรนะว่าอยู่แถวนี้ก็จะเป็นแถว บ้านสร้างคูนั่นเองนะทุกคนก็คือแบบอ,อยู่เตลบานเตลบ้านท่านคือว่าอยู่แถวใกล้แถวตลาดเนาะก็จะมีมินิบิ๊กซีเนาะทั้งนี้ก็มีนะทุกคนแบบมีทั่วนครหลวงไปแล้วเนาะตัวนี้เนาะยอมภาพเลยคือว่าเป็นเจ้าหนึ่งที่เพิ่นก็มีการขยายตัวและขยายสาขาเนาะถ้าจิวพุษเนาะจะเป็นมี79สาสาขาแล้วเนาะอยู่ในนครหลงวงจันทร์หรือว่าทั่วประเทศลาวเอาเนี่ยนะทุกคนแต่อันนี้ก็ถือว่า อย่างประันได้อัปเดตเดี๋ยน้องว่าสิมีจักสาขาในกรนแทพนะทุกคนเนาะค mm ือ hmm. ว่าเพื่อจะมีการขยายตัวแบบเพิ่มสาขาไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะค mm ือ hmm. ว่าหลายพอสมควรได้เป็นเจ้าทําอิดคือว่ามีการขยับตัวย่างไวยาเลยนะทุกคนเนาะ mm hmm. แล้วก็ยังมีอ่าตัวนี้เลยนะทุกคนเนาะ จากมินิบิ๊กซีเนาะก,กันยังมี CP เนาะที่เพิ่นกับมีการขยายตัวด้ยย่างต่นเนื่องเลยนะทุกคน,นเนาะหรือว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่มาบุกตลาดลาวก็คือว่ามีขวามแบบขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีจากการสังเกตเลยเขาจะเห็นแบบว่าหานไม่ไม่เนาะที่เพิ่อนกับสร้างแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นคือว่ามี CP แล้วก็มีหลายเจ้านะทุกคนเนาะก็คือว่าเป็นคาปิคอยู่ในไทยก็คือว่ามาบุกตลาดลาวก็ถือว่าหลายอีหลีนะ แต่เดี๋ยวนี้แม่นเฮาอยู่อ่าที่ดอนหนูนนะทุกคนเนาะอ่ะดอนหนูนก็คือว,ว่ามี้านนี่ตัวนี้จะเป็นอ่า้านของซีพีนะเพื่อนจะขายเกี่ยวกับอ่าหมูในหนังน,น,นะเนื้อหมูเนาะหรือว่าซีหนหมูแล้วก็มีเครื่องอ่าสะอวกสะอิ้วอย่างเนาะหลายๆอยู่ทางด้านในเนาะที่เข้ามาในสปบร์ลาวของเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบอซีพีก็จะเป็นแบบเพื่อนจะเน้นเรื่องอ่า ซีนหมูนั่นเองนะทุกคนน่ะที่เพิ่นมาขยายตัวอยู่ในโซ่ป่ลาเฮาเราจกถือว่ามีการขยายตัวยังต้นเนื่องนั่นเองเนาะมีหลายสาข,าขาขึ้นมาเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนี็คือว่า้านข้างๆนี้ก็ถือว่าเป็นยูตุงโดกนั่นเองเนาะทุกคนเนาะโกงกันข้ามกับตึกตัวนี้เนาะก็จะเป็นหอ,อพักซีเกมนั่นเองนะเออหรือว่ามีลายขยายตัวยังววาเลยได้เนาะเอ่อซีพีก็มาแล้ววันนี้เนาะ ถือว่าบบจํำเป็นที่จะไปไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือว่าเอออาหารไทยอย่างกะมาวางขายอยู่ต่อหน้าทางสซปลารเาฮาแล้วเนาะทุกคนเนาะก็สามารถมาซื้อได้เลยนะทุกคนเนาะสินค้าไทยอย่างกะอยู่ใ,ใกล้ๆเนาะหรือว่ามาบุ๊กตลาดลาวไปจริงเฮาก็ถือว่ามีข้อดีหลายอย่างแน่นอนทุกคนเนาะมีหให้มีความสะดวกสบายในการจับใจซื้อเครื่องซื้อของอย่างนะเออถือว่า เป็นข้อดีเลยแหละเนาะเออ่ก็จะเป็นต่อมาเลยเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นแมกกาโคโอ้โหแมกกาโคกับมาได้เนาะทุกคนเนาะแต่แมกกาโคนี้อ่จ,จะบบได้สู้เห็นหลายอยู่ในโซ่ผลลเานาะทุกคนเนาะหลกักๆก็จะเป็นมินิบิกซีเท่านั้นเนาะที่อันหลายหลายอหรืหลายแห่งนะเออแล้วก็เอ็มพอยด์มาแล้วก็ Employ Mart, ก K Mart, Mini Mart. เคมาดมินิมาดอ่ออีย่างเนาะก็จะประมาณนี้ เด่เฮากะเอาเพียงบางส่วนมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนํากันเนาะว่าเเพื่อนมีการขายายตัวแบบใดเนาะที่ขาปีกในไทยที่มาลงถึงอยู่ในสป่ลบราณฮอลนะทุกคนก็คือว่ามีหลายเจ้าพอสมควรได้แต่อันนี้จะเป็นเพียงบางส่วนเนาะที่เพิ่นเอามามอมาดมอมาดเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้เห็นน้ากันนั่นเองนอะในต่อเมื่อมีรถไฟลาวจีนมาเนาะก็คือว่า เพื่อนก็นเริ่มมีการแบบวางแผนเนาะขยับตัวเข้ามาแล้วก็เพิ่มสาขาไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะที่เพื่อนมองเห็นได้ว่าเออลูกค้าหรือว่าควรนอดจําเป็นต้องได้ไปซื้อเครื่องซื้อของของใช้ของยุของกินอย่างต้องได้ซื้อตลอดอย่างนัน,นะทุกคนเนาะแล้วก็อาจจะเป็นค่าปีกอยู่ในไทยเนาะแล้วกัค่าปีกอยู่ในจีนอย่างเพื่อนกลับมาลงถึงอยู่ในโซโปราวแล้วก็มีการขยายตัวอย่างตอนเนื่องนะนะทุกคนก็คือแบบเพิ่มสาขาอย่างไปเรื่อยๆเนาะ แต่ในปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเนาะก็คือระมาณได้มาทายอีกสถานที่หนึ่งก็คือว่าพิทยาเขตดุงโดกเนาะครอบเขตบริเวณนี้กลายเป็นาขายโทรศัพท์แล้วก็ตึกขายโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะก็คือว่ามีบ่อนขายโทรศัพท์หลายแห่งเนาอะอยุ่สถานที่นี้ก็คือว่าเป็นอีกจุดสุ่มหนึ่งก็คือว่าเป็นคอบเขตขายโทรศัพท์เนาะแล้วก็มีจะเป็นแบรนด์หลายแบรนด์เลยที่มาลงทุนแล้วก็มีการสร้างตึก ขายโทรศัพท์อยู่ในขอบเขตบริเวณนี้ก็มีการขยายตัวย่างหุ่นแหงอิหรีเนาะอยู่ในโ,โปลปวาฮาในขณะน,นี้ก็จะเป็นบ่ว่าจะเป็น oppo เนาะ vivo Huawei apple เออ samsung เนะเาะอ่ xiaomi redmi vivo เนาะโอ้โหลายพอสมควรเลยเนาะหรือว่าอย่างค้างแบรนด์ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะที่บูดได้เ้าเมื่นั่นเองนะทุกคนเนาะในขอบเขตนี้ก็คือว่าเป็นขอบเขตท,ที่อยู่ วิยาเขตดุงโดกนั่นเองนะทุกคนเนาะถือว่าในระยะนี้ก็ถือว่าเป็นปกติไปแล้วเนาะทุกคนเพราะก็คือว่าโควิดกับอมีแล้วเนาะถือว่าทุกคนก็สามารถมียู่แต่ทุกคนยังใช้ชีวิตปกติไปแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ในปัจจุบันก็คือว่าแหละมีรถไฟเราจีนเนาะแล้วก็รถไฟเราไทยก็ที่เข้ามาแล้วเพื่อนก็มีการขยายตัวเลยถือว่าโทรศัพท์นี่ก็ถือว่าเป็นเอกอ่ สิ่งหนึ่งที่คนเฮาที่ต้องการนิยมสมใส้ในปัจจุบันหลายที่สุดเลยเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเพื่อนอาจจะมองเห็นในด้านนี้ก็คือว่ามีการขยายตัวห้านขายโทรศัพท์อยู่แถวนี้ก็ถือว่าสุดต้นทางเลยเนาะทุกคนเนาะไปจนฮอาไฟแดงตามินไซเลยนะจากไฟแดงดงโดกเนาะมาหาไฟแดงตามินไซเลยนะทุกคนเนาะ แถวนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ขายโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนนาะเดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนแบบเลาะไปเบิ่งทางด้านหน้าว่าเป็นแนวใดนั่นเองเนาะทุกคนก็คือไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เมื่อนี้เฮาก็ได้มีอย่างหลายได้มีต่พาทุกคนมาเบิง่งอัปเดตหานค่าค้ามปีกอยู่ในไทยเนาะแล้วก็ข้าปีกอยู่ในจีนเนาะที่เพื่อนมาลงทุนหรือว่ามองเห็นในด้านเศรษฐกิจนะครับ าการค้า,าการขายอย่างนะให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ได้เห็นนาํากันแล้วก็วิเคราะห์ไปน,นํากันเนาะว่าเพื่อนที่มีการขยายตัวในทางด้านใดเด้เนาะ,นะ,นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมาดก็จะได้อําลาทุกคนไปกอแเราทุกคนก็คือว่าผมาณก็มาสุดทางนี้แล้วฝากทุกคนถ้ามากคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแสสนะเดี๋วว่ากดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมาดเฮ็ุคลิปต่ตอไปเดนะ้อสำหรับคลิปนี้ผมาดก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี